สวัสดีครับ ท่านผู้ใฝ่ในธรรม ท่านสาธุชน และญาติธรรมทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาศึกษาธรรมร่วมกันในหัวข้อ จิตมัวหมองเพราะตัณหาและอารมณ์ ตัณหาและอารมณ์จะทำให้จิตเดิมแท้ที่สว่างไสว ต้องมัวหมองลงไปได้อย่างไร ก็ขอเชิญทุกท่านมาศึกษาร่วมกันครับ องค์ประกอบที่สำคัญของชีวิตมนุษย์ก็คือกาย ใจ และจิต โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิต ที่จะคอยบงการให้กาย วาจา และใจ กระทำหรือแสดงอารมณ์ต่างๆได้ เรื่องนี้ได้เคยกล่าวถึงในหัวข้อธรรม จิตมนุษย์นิสัยยากแท้หยั่งถึงไปแล้ว โดยที่ส่วนประกอบของกายหรือรูปหนึ่ง มีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟเป็นองค์ประกอบ ส่วนใจหรือนามสี่นั้นเป็นนามธรรม ซึ่งมองไม่เห็น สัมผัสจับต้องไม่ได้นั้นมีสี่อย่างก็คือ ความรู้สึกหรือเวทนา ความจำหรือสัญญา ความคิดปรุงแต่งหรือสังขาร และความรับรู้หรือวิญญาณ โดยตัวสุดท้ายคือความรับรู้หรือวิญญาณนี่เอง ที่เป็นช่องทางให้เกิดตัณหาและอารมณ์ต่างๆ ที่ทำให้จิตมนุษย์ยังคงหลงไหลในสิ่งต่างๆที่เรียกว่าจิตมืดบอด และทำให้เกิดอัตตา หรือความมีตัวตนขึ้น และในที่สุดก็คือทำให้จิตมัวหมอง หาทางออกไม่เจอ และด้วยแรงกรรมแห่งตัณหาและอารมณ์ ทำให้ก่อกรรมไม่ดีขึ้นมากมาย จึงต้องมาเวียนเกิดเวียนตายไม่มีที่สิ้นสุด ความรับรู้หรือวิญญาณจะก่อให้เกิดตัณหาและสร้างอารมณ์ อันจะนำไปสู่หนทางแห่งความทุกข์อย่างมากมายได้อย่างไร ก็ขอเชิญสาธุชนทุกท่านมาศึกษาร่วมกัน ความรับรู้หรือวิญญาณในร่างกายคนเรานั้น จะเข้าสู่จิตได้โดยผ่านอวัยวะที่รับรู้ หรืออายตนะภายใน 6 ช่องทางก็คือ 1. ทางตา เมื่อตาเห็นรูป จะเป็นรูปสวยหรือขี้เล ซึ่งเป็นอายตนะภายนอกก็ตาม ก็จะส่งสัญญาณการรับรู้ไปที่สมองหรือใจ อันนี้เรียกว่ามีการเชื่อมต่อของจักษุวิญญาณ 2. ทางหู เมื่อหูได้ยินเสียงจะเป็นเสียงไพเราะ หรือเสียงน่ารำคาญ ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก ก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองหรือใจเช่นกัน เรียกว่ามีการเชื่อมต่อของโสตวิญญาณ 3. ทางจมูก เมื่อจมูกดมและได้กลิ่น จะเป็นกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก ก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองหรือใจ เรียกว่ามีการเชื่อมต่อของฆานวิญญาณ 4. ทางลิ้น เมื่อลิ้นได้ชิม หรือลิ้มรส หรือสัมผัสกับอาหารหรือยา ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก ก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองหรือใจ เรียกว่ามีการเชื่อมต่อของชิวหาวิญญาณ 5. ทางการสัมผัสหรือกาย เมื่อกายสัมผัสกับสิ่งของต่างๆ เช่น เย็น ร้อน อ่อน แข็ง ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก ก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองหรือใจ เรียกว่ามีการเชื่อมต่อของกายวิญญาณ 6. ทางใจ คือสมอง ซึ่งเป็นตัวแทนที่เราเรียกว่าใจ เป็นที่รวบรวมสิ่งที่สัมผัส หรือประสาทสัมผัสทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจสัมผัส ก็คือความรู้สึกนึกคิดและรับรู้อารมณ์ เรียกว่ามีการเชื่อมต่อของมโนวิญญาณ สมองหรือใจจะทำหน้าที่ประมวลผลในเบื้องต้น แล้วส่งผ่านให้จิตพิจารณาและสั่งการ หากเป็นจิตมนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาต่างๆ อันเป็นจิตที่มืดบอด หรือเป็นจิตที่ยังหลงไหลในสรรพสิ่งต่างๆ และยึดติดในความมีตัวตน ก็จะส่งผลให้เกิดอารมณ์ขึ้น7ประการคือ 1. อารมณ์อยาก หรือกามตัณหา เป็นอารมณ์ที่ตั้งต้นที่ต้องการให้ได้ดังใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจส่งให้จิต ซึ่งแสดงอารมณ์ออกมาสองทางก็คือ อารมณ์ที่ต้องการไขว่คว้าหรือภวตัณหา คืออารมณ์ความอยากได้ อยากมี และอยากเป็น โดยส่งผลให้เกิดอารมณ์ตามมา3ประการคือ อารมณ์รักตามมาด้วยความหลงไหล ซึ่งทำให้เกิดความชอบใจ พอใจ และติดใจในอารมณ์นี้ อารมณ์สุขตามมาด้วยความเพลิดเพลิน ซึ่งทำให้เกิดความสุขใจ สบายใจ หรือสำราญใจ อารมณ์ยินดีตามมาด้วยความชื่นชม ซึ่งทำให้เกิดความดีใจ อิ่มเอมใจ หรือลิงโลดใจ ทั้งอารมณ์รัก อารมณ์เป็นสุข และอารมณ์ยินดีนี้ จิตคาดหวังว่าจะได้รับความสมหวัง แต่ถ้าไม่เป็นไปตามที่จิตคาดหวังก็คือเกิดความทุกข์ขึ้นนั่นเอง และแม้จะเกิดความสมหวังก็จะตั้งอยู่ได้ไม่นาน สำหรับอารมณ์ที่ต้องการผลักไสหรือวิภวตัณหา หรืออารมณ์ที่ไม่อยากได้ ไม่อยากมี และไม่อยากเป็น โดยส่งผลให้เกิดอารมณ์ตามมา3ประการก็คือ อารมณ์เกลียดตามมาด้วยความชิงชัง ซึ่งทำให้เกิดความไม่ชอบใจ ไม่พอใจ หรือไม่ติดใจ อารมณ์ทุกข์ตามมาด้วยความโศกเศร้า ซึ่งส่งผลให้เกิดความทุกข์ใจ ไม่สบายใจและหดหู่ใจ อารมณ์โกรธตามมาด้วยความเคืองแค้น ซึ่งส่งผลให้เกิดความเจ็บใจ แค้นใจ และอัดอั้นตันใจ ทั้งอารมณ์เกลียด อารมณ์ทุกข์ และอารมณ์โกรธนี้ สิ่งที่จิตคาดหวังก็คือไม่ต้องการได้รับ เพราะถ้าได้รับแล้ว ชีวิตจะมีหนทางไปทางเดียวก็คือความทุกข์นั่นเอง อารมณ์ทั้ง7ประการคือ อยาก รัก สุข ยินดี เกลียด ทุกข์ และโกรธ อันนี้เกิดขึ้นเพราะจิตหลงไหล ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน อันจะนำมาซึ่งความทุกข์ในที่สุด และผลพวงในทางโลกของความคาดหวังแล้วไม่ได้สมหวังก็คือความผิดหวัง ย่อมส่งผลให้จิตตกต่ำ คือคิดในทางร้าย คิดในทางที่เป็นไปไม่ได้ หรือเพ้อเจ้อ บางทีกลายเป็นโรคจิตประสาทหรือเป็นบ้าเสียสติในบั้นปลายได้ทีเดียว และในบางครั้งอาจเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ทำร้ายร่างกายหรือฆ่าตัวตาย ก็เพราะอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนี่เอง อย่างไรก็ตามก็ขอให้สาธุชนทุกท่านอย่าได้เป็นเช่นนั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ไขจากสิ่งที่ร้ายให้กลายเป็นดีได้ และสิ่งที่จะใช้ในการแก้ไขไม่ให้ตัณหาและอารมณ์พาไปในทางที่ไม่ดี หรือก่อนที่จะหลงทางผิด ก็คือรู้จักใช้จิตธรรมญาณที่มีอยู่ในตนของทุกๆท่านมาพิจารณา จิตธรรมญาณหรือคือจิตเดิมแท้ ซึ่งเป็นจิตที่สว่างสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีอุปกิเลสทั้งหลายมาแปดเปื้อน การระงับหกตัณหาทำได้โดยใช้จิตธรรมญาณกำหนด คือมีสติระลึกได้และรู้ คือมีสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่เสมอในทุกขณะ ก็คือให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวตลอดเวลา เมื่อเกิดการกระทบหรือผัสสะของอายตนะภายในและภายนอกเมื่อใด พระพุทธองค์ทรงชี้แนะให้พิจารณาผัสสะที่เกิดขึ้นทุกอย่างว่า สักแต่ว่า คือเป็นการรับรู้เฉยๆ เช่นเมื่อตามองรูป จิตก็พิจารณาว่าสักแต่ว่าเห็น โดยที่ใจไม่เข้าไปปรุงแต่ง ไม่เปรียบเทียบ ไม่ไปให้คุณค่า ไม่ไปตัดสิน เมื่อไม่เกิดการปรุงแต่ง สิ่งที่ประสาทต่างๆ รับรู้มาก็หยุดอยู่แค่นั้น อารมณ์ต่างๆก็จะไม่เกิด อย่างไรก็ตามบางครั้งสัมผัสต่างๆยังไม่ระงับ อาจนำไปสู่อารมณ์ต่างๆได้ ก็ต้องดับที่จิต คือจิตธรรมญาณ ด้วยการให้จิตกำหนดรู้ และย้อนดูภายใน ซึ่งก็คือวิปัสสนา เพื่อเห็นสภาวะธรรมต่างๆ ตามความเป็นจริงของไตรลักษณ์ ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้น ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือไม่เที่ยง ไม่ทน ไม่ใช่ตัวตน ถ้าสาธุชนทุกๆท่านไม่ปรารถนาจะเป็นทาสของตัณหาและอารมณ์ ที่ทำให้จิตต้องมัวหมอง และนำไปสู่ความทุกข์ในบั้นปลาย ก็ต้องระงับตัณหาทั้ง6และดับอารมณ์ทั้ง7ให้ได้ ถ้าทำได้ก็แสดงว่าจิตของทุกๆท่านเข้าสู่พุทธภาวะแห่งจิตเดิมแท้ที่ตื่นแจ้งตระหนักรู้และไร้อัตตาคือไม่มีตัวตนและไม่ยึดติดในสิ่งใดๆนั้นคือ การเข้าสู่เส้นทางแห่งพระนิพพาน ที่ทุกๆท่านปรารถนานั่นเอง เมื่อสรุปแล้ว จะพบว่าการกระทบกันของสิ่งที่เห็น คืออายตนะภายนอก กับอวัยวะที่รับรู้คืออายตนะภายใน เมื่อส่งผ่านเข้าไปยังใจหรือสมองเพื่อรับรู้อารมณ์ต่างๆแล้วก็ส่งต่อเข้าสู่จิต ถ้าเป็นจิตปุถุชนที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ย่อมส่งผลให้เกิดอารมณ์ต่างๆตามมา การแสดงออกของอารมณ์ทางกายและทางวาจาจะมีทั้งทางดีและทางไม่ดี และมักจะเป็นไปในทางที่ไม่ดีมากกว่า สุดท้ายแล้วก็จะทำให้ชีวิตหาความสงบสุขไม่ได้ ในทางกลับกัน หากใช้จิตธรรมญาณพิจารณาระงับตัณหาที่สัมผัสให้หมดไปก่อน ด้วยการทำตามที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะ คือพิจารณาตัณหาที่เกิดขึ้น ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ด้วยคำว่า สักแต่ว่า โดยจิตไม่ได้ไปปรุงแต่งต่อ และหากสัมผัสต่างๆยังคงดำเนินต่อไป ก็ให้จิตกำหนดรู้และย้อนดูภายใน ให้เห็นสภาวะธรรมต่างๆตามความเป็นจริง คือสรรพสิ่งทั้งหลายมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา และสรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ตามกฎแห่งไตรลักษณ์นั่นเอง นี่คือวิธีการดับสิ้นกิเลสตัณหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ และหวังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้เป็นอย่างดี ก็ขอให้ผู้ใฝ่ในธรรม สาธุชนและผู้บำเพ็ญธรรมทุกๆท่าน ได้ศึกษาและทบทวนธรรมเรื่อง จิตมัวหมองเพราะตัณหาและอารมณ์ให้เข้าใจ เพื่อจะได้ดำรงจิตตนให้มั่นคงมิให้หลงไหล หรือหวั่นไหวไปกับตัณหาและอารมณ์ ซึ่งเป็นห่วงโซ่ที่สำคัญที่จะมาฉุดรั้งจิตไว้ มิให้เข้าสู่พุทธภาวะแห่งจิตเดิมแท้ ที่ตื่นแจ้งตระหนักรู้ไร้อัตตา ไม่ยึดติดตัวตน อันเป็นหนทางเข้าสู่พระนิพพานในเบื้องปลาย ที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกๆท่าน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีความเจริญในสุข และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอขอบคุณและสวัสดี